ดื่มกาแฟแบบคนรุ่นใหม่ได้ทั้งความสดชื่นและสุขภาพดี Princess กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง สูตรไม่มีน้ำตาล ทางเลือกใหม่สำหรับคนที่ห่วงใยสุขภาพ คิดค้น คัดสรร เพื่อหุ่นเพรียวสวย รสนุ่ม ไร้กลิ่นโสม ลดไขมันส่วนเกิน ไม่มีน้ำตาล ปราศจากคอเลสเตอรอล ส่วนผสมที่ลงตัว เสิร์ฟพร้อมคุณค่าสารสกัดจากธรรมชาติ คอลลาเจน ผงลูกพรุน เส้นใยอาหาร โสม สารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากกระบองเพชร และอื่นๆ อีกมากมาย มีส่วนช่วยปรับระดับน้ำตาล ลดและขจัดไขมันในผนังหลอดเลือด ด้วยคุณสมบัติจากโสม ลูกพรุน ไขมันต่ำ อุดมด้วยเส้นใยอาหาร ทำให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้น พร้อมคุณสมบัติของคอลลาเจน ดูแลให้ผิวหนังยืดหยุ่น กระชับ เต่งตึง ดูเรียบเนียน ครบคุณค่าในแก้วเดียว เผยหุ่นเพรียวดังใจ ไร้กังวลเรื่องน้ำหนักส่วนเกิน Princess กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง สูตรไม่มีน้ำตาล